สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่สวนคุณนายตื่นสาย สวนบ้านดอกไม้อุตรดิตถ์นะคะ วันนี้จะพามาชมคุณนายตื่นสาย สวยๆนะคะ ตอนนี้กำลังเป็นทุ่งเลยนะคะ เป็นสีทูโทน สวยๆหวานๆ สีนี้กำลังสวยเลยนะคะ ที่สวนเราจะเน้นสีทูโทนสวยๆนะคะ นี่สีนี้หวาน ออกสีชมพูครีมนะคะ สีนี้หลากสีเหลือเกิน ต้นหนึ่งมีหลายสีหลายลายประมาณนี้เลย ดู เหลืองลายเล็ก ลายน้อย ลายเยอะ <laughs> นะคะ สีนี้เป็นไม้เมล็ดที่สวนนะคะ ชื่อน้องโอลิฟ นางสูงประมาณหนึ่งฟุตขึ้นนะคะ ความสูงนี่ถึงเข่าเลยทีเดียวถ้าเขาสมบูรณ์ ดอกมักจะตูมๆแบบนี้นะคะ สวยดีเหมือนดอกฝิ่น <laughs> นะคะ สำหรับสีนี้ ไอ้น้องโอลิฟของเรา อ่า นี่ทูโทน เหลืองเข้มนะคะ ปลายกลีบเขาจะ นี่ปลายกลีบเขาจะสีเข้มๆ สีส้มๆนะคะ โคนกลีบสีเหลือง วันนี้น้องยังไม่ค่อยบานดอกนะคะ ยังเช้าอยู่ โน่นเก้าโมง ถึงจะบานเต็มสวนนะคะ ดูสีนี้บ้าง ทูโทนขาวชมพูหวานๆนะคะ ไปอย่างไว นี่ก็อีกหนึ่งทูโทน สวยไม่แพ้กัน ใครที่ชอบสีทูโทนรับรองไม่ผิดหวังนะคะ ส่วนเรา ตัดสีทูโทนนะคะ ให้คุณลูกค้าล้วนๆ ใครที่อยากได้สีพื้นนี่ต้องแจ้งก่อนนะคะ เพราะว่ามีไม่กี่สีจริงๆ สีพื้นจะมีสีแดงเลือดนก แล้วก็สีออกครีมครีม ซึ่งเป็นไม้เมล็ด นอกนั้นจะเป็นสีทูโทนทั้งหมดนะคะ นี่น้องยังไม่บานดอกนะคะ เดี๋ยวสายๆจะพาไปชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่จะพามาชมแค่นี้ก่อน